เมื่อไหร่จะมาโอ้โหอยู่ไหนเนี่ยเมื่อไหร่จะมาอยู่ไกลไงรีบมา
ไก่บ้าไก่บออะไรเนี่ยอยู่หน้าบ้านเนี่ย
ไหน
โอ้โห กูออกมาสิ
มาแล้วจ้าอุ้ยเอากวางมาด้วยแหละเออเดี๋ยวขอดูสิจ้า โอ้โหกวางหางหายไปไหนอะหางอะโอ้โห โอ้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 ลอยลอยลอย
เธออยากขี่กวางไหม
ใช่ขับยังไง เออเออ โอ้ยจอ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 อะไรอะ
เธอไปทางนี้เธอไปทางนี้ไปฟาร์มนี่ก่อนไปฟาร์มนี่กันคิวรี่กันไปซ้ายมือน่ะ
โอ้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  โอ้โอ้โอ้
หักขวาหน่อยเออเออฟาร์มนี่ก่อนลงลงลง
โอ้ โอเค
แล้วเธอไม่เอากวางบางล่างแล้วเธอจะกลับมาเอามันไง
อ้าวเดี๋ยวมันลงมาไม่ใช่เหรอ
มันจะลงทำบ้านแล้ว
อ้าวเหรอ โอ้โอ้โอ้ไปไหนไปไหน บอกมา
หาเมียใหม่มั้งก็เธอก็ไปที่ทีมฉัน mark น่ะเหลืองอะ
แหมโจ้ หาเมียใหม่อ่ะเธอไม่ต้องให้ฉันพาพาไปหรอกเธอแอบไป ไหนตรงไหน
เธอฉัน mark เหลืองขวามือ
ไหนวะอ๋อฉันนึกว่าที่เดิมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาใหม่ใหม่ เอาใหม่ใหม่ขอประทานอภัย เออกระโดดไปอยู่เออเออขึ้นต้นไม้ได้ไหมอยากลองขึ้นต้นไม้เฮ้ยเฮ้ยขอขึ้นต้นไม้ เออเออ ขึ้นขึ้นขึ้นเอ๊ะม้าเหลืองอยู่ไหนวะเนี่ยเหรอ เออโอ้โอ้ขาหักไหมลูกขาหักโดดโดดเออ หนีว่าไปมันก็ร้องเหมือนม้าเหมือนกันนะเนี่ย เธอคิดว่าจะมีคนเห็นเราปะเดี๋ยวมีคนไม่เห็นเดี๋ยวอยู่บนยอดดอยค่ะ ไหนวะมาร์กเหลืองอ่าเดี๋ยวเลี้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 ยว โอ้ เออเออเอออย่างชอบ อ้าว ถึงยัง
เอามาเข้าข้อกเหรอ
โจ้ออกไงอะ
ถอยดิ
ถอยไงเธออ๋ออ๋อ มาร์กเหลือง เดี๋ยวเดี๋ยวติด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  ถอยถอยช้ามากอะ เนี่ยเหรอ โอ้โอ้ขาหัก จะถึงไหมเนี่ย mark เหลืองอะ ไหนวะ mark เหลืองอะ อ๋อ อ้าวก็ตรงนี้แหละจ้อใช่ไหมตรงนี้แหละ กระโดดเออ ถึงยังถึงยังเบรกถึงแล้วแหละเอ้ย ตรงนี้ปะ เออตรงนี้จ้อจ้อถึงแล้วถึงแล้ว mark เหลืองตรงนี้ โอเค
คือเธอเข้าใจคำว่า mark เหลืองใช่ปะ
นี่ไงไม่เห็นมีอะไรเลยอ๋อนี่ยา
คือฉันไม่ได้ต้องการให้เธอมาจอดใส่ mark เหลืองเป๊ะๆฉันพาเธอมาฟาร์มตรงนี้
อ้าว แล้วทำไมเธอไม่บอกตั้งนานล่ะโจ้ก็ฉันคิดว่าเดี๋ยวเธอก็บอกว่า mark เหลือง mark เหลืองฉันก็โดนทุกทีอ่ะ เออเออด็อกเด็กด็อกอืมอืมหอบหอบเออเออขึ้นขึ้นต้นไม้ขึ้นต้นไม้ลูกขึ้นอ่ะ
กวางบ้าเลยขึ้นต้นไม้
ทำไมขึ้นไม่ได้อ่ะขึ้นแล้วนะหนึ่งสองสามเออ ถึงถึง ธรรมชาติ
ดูพี่จองเยอะนะ
<laughs> อุ้ย
ถ้าตรงนี้มีใครที่เป็นแฟนคลับหรือว่ารู้จักคันแรงกับพี่จองบอกด้วยนะครับว่า
โจ้มันมันติดอ่ะ
ก็ไปทางที่มันไม่ติดดิวะ
โจ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมมันถอยช้า
ไปขวามือแซ่
ก็อยาก ก็อยากไปอยู่ โจ้ดูเลือดฉันนี่ฉันว่าฉันจะตายว่ะ ฉันจะเข้าวงยังไง
ก็ขับเข้าไปในวงไง
อ้าวทำไมมันไม่เข้าวงสักทีอ่ะโจ้ขับรถไหมทำไมมันไม่เข้าวงสักทีอ่ะโจ้เธอดูเลือดฉันดิโจ้
ก็เธอขับเข้าไปในวงสิ
ไกลมากเลยอ่ะเธอเหมือนจะตาย
มันไม่ไกลหรอก มันไม่ไกลหรอก แต่เธอไม่ขับเข้าวงสักที
โจ้ เหมือนจะตายอ่ะโจ้โจ้เหมือนจะขาดอากาศหายใจแล้วโจ้ ขึ้นต้นไม้ขึ้นต้นไม้
กวางบ้าเลยขึ้นต้นไม้
มันขึ้นไม่ได้อ่ะหนึ่งสองสามเออ ธรรมชาติ
เอาแล้วเธอไม่จอดเติมแล้ว
อ่าเบรกเบรกโจ้เบรกเบรกเอาตรงนี้แล้วกัน เออดีป่ะ
เอาจริงๆนะผมเก็บคอนแบบว่าโซโล่ผมว่าน่าจะเร็วกว่า
โจ้พูดอย่างนั้นแต่เธอไม่มีความสุขนะ
มี
เธอมีความสุขได้ไง
มีเยอะ
เธอพูดแบบนี้ไม่ได้ ห้ามพูด
พูดแหละจะจะพูด
ห้ามพูด
<laughs>
เดี๋ยวฉันพาขึ้นต้นไม้เดี๋ยวนะมันต้อง
จะจะบ้าพาขึ้นต้นไม้ทำไมเธอเข้าพาฉันเข้าวง
เนี่ยฉันกำลังพาเข้าหนึ่งสองสามเหาะทำไมมันขึ้นไม่ได้อะ
กวางบ้าอะไรอยู่บนต้นไม้ล่ะ
เออเว้ยติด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 ขอหวยขอหวย <laughs> เออสูงสูงนี้แหละอีหนูไปไปเดี๋ยวเข้าวงเดี๋ยวเข้าวงเดี๋ยวมีคนร้องไห้ โอ้ วิจ้อจ้อเราไปวงฟ้ากันไหมที่เธอบอกอ่ะเธอบอกว่ามันจะมีอะไรนะ
เธอไปบ้านบ้านมาร์ควงฟ้าน่ะ
มาร์คเหลืองโอเคฉันกำลังไปโอ้ยชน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 วิต้นไม้มันหลบด้วยว่ะ เธอเมื่อกี้เธอเห็นไหม หลบนั่นน่ะ ใครโดดร่มมันน่ะด้านหน้า
ต้นไม้บ้าอะไรมันหลบแล้วเธอขับเบี่ยงต้นไม้